โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม Bankgarmo และอยู่ในเกม Roblox และอยู่ใน map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนอาจจะสังเกตนะผมเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้เวล Blox Fruits ผมก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก แล้วนะครับผมนะ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมผมก็มีเงินม่วงอยู่ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีเงินเจ็ดล้านห้านะครับผมเจ็ดล้านห้าแสนเวลี่นะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปตีบอสครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ พาไปตีบอสเจรามี่นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็มาอัปเดตมาตีบอสเฉยๆ มาแบบเอออัปเดตให้รู้ว่าเออยังเล่น Blox Fruits อยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็แบบการแต่งตัวผมเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือผมไปล่าของฟรีมานะครับผมนะสำหรับใครที่เอออยากได้ของฟรีก็ไปดู YouTube ผมก็ไปดูใน YouTube เขาสอนเหมือนกันนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็ใช้ Dark Step อยู่นะครับ ก็คือขาดำสกีนั่นแหละ อันนี้ก็ดาบวาโดนะครับ อุ้ย <laughs> ดาบมันใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห ตอนนี้เหมือนผมแปลงร่างเป็นผลพานะครับ ผมเอากลับคืนมาก่อนให้มันให้มันหายบั๊กนะครับผมนะ ก็คือถ้าแปลงร่างเป็นผลพาผมชอบบั๊กเงี้ย แปลงร่างเป็นผลพาแล้วถือดาบแล้วกลับมาร่างปกติ ดาบมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ โอ้ คนนี้ก็ผลพาด้วยว่ะ เออ ดาบก็เท่นะ ดาบก็เท่กว่าของเราอีกนะครับผมนะ มีแค่ท่าเดียวนะครับ ดาบวาโดนะครับ ก็ผมตอนนี้ผมใช้ผลพาอยู่นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมใช้ผลมังกรนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนี่นะครับ ผมผลมังกรนะผมนะ ผมอาจจะพูดไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เรียวๆไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมใช้ขาดำสติอยู่นะครับผมนะ ก็เพื่อจะฟาร์มเอาหมัด superhuman นะครับผมนะ เออ จะฟาร์มเอาหมัด superhuman ถ้าขาดำซันจิ mastery ครบสามร้อยผมก็จะไปฟาร์มหมัดมังกรต่อนะครับ ถ้าได้หมัด superhuman แล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีคนรีวิวหรือยังนะ เออหมัด superhuman เนี่ย ก็จะพาไปตีบอสเจรามี่นะครับผม ตอนนี้ก็มีคนอยู่ในคาเฟ่ด้วย ผมว่าเขาโหดทั้งนั้นเลยผมกลัวเขามาฆ่าว่ะ แต่ผมไม่ได้สนใจเรื่อง เอ่อ เรื่องฆ่าหัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะครับ ผมฟาร์มฟาร์มอยู่เขามาฆ่า ผมก็เออไม่ได้สนใจอะไรก็ให้เขาฆ่าไปมันก็ปิดปิด พี วี พี ให้เราก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ฟาร์มต่อนะครับ ก็ให้ค่าหัว ก็ให้ค่าหัวเขาไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เราก็สู้เขาไม่ได้ด้วยแหละ เราแบบไม่มี step มากพอไง เออ เราเพิ่งแบบยังมียังมีของไม่ครบอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม add เดี๋ยวผม add ไลน์ทุกคนดีกว่า กลัวเขามาฆ่าผมนะครับ ผมว่าโดนฆ่าแน่เลยอ่ะ นี่ครับ บอสเจรามี่ก็คือไอเอ่อ ไอ Bellamy นั่นแหละครับ ที่มันโดนลูฟี่เอ่อต่อยหมัดเดียวอ่ะ มันเป็น เอ่อ คนใช้ผลสปริงนะผมนะ ผลสปริงก็คือผลที่มันใช้อะไรฮะ นะครับ เจรามี่นะฮะ แต่ในเกมเขาไม่ตั้งชื่อเจรามี่ ก็น่าจะหลบลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวรับ quest ก่อน นั่นไงมาแล้วทุกคนครับ ผมตายครับ ผมยอมเลยนะครับ เพราะว่าสู้เขาไม่ได้แล้ว โอ้โหบนน้ำแข็ง บนน้ำแข็งเอาเวกด้วย นะครับ ยังไงวาโดนไหนลอง ฟันเขาหน่อยดิโอ้โหฟันไม่เข้าเลย ยอมก็เหอะ อย่างนี้ผมว่ายอมก็เหอะเออให้เขาฆ่าไปนะครับ คือทุกคนก็ว่าผมได้นะครับแต่อย่าว่าแต่อย่าด่าแรงมากก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นอย่างนี้แหละผมไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว นะฮะเล่นเพื่อเอาสนุกสนุกพอนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตีบอสเจเรมี่กันเลยนะครับผมนะ โอเคไป เดินทางเดินทาง โอเคโอเค เดี๋ยวขึ้นไปบนเขาตรงนี้นะครับแปลงร่างเลย ขึ้นไปตรงเขาตรงนี้นะบอสเจเรมี่อยู่บนนี้นี่ ลิงมาเลยกระโดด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 ถึงไหมเนี่ย เฮ้ยถึงไม่ ขึ้นดิโว้ยขึ้น มันขึ้นได้ยังไงเอา โอ้โหติดอีกผมว่าขึ้นขึ้นบันไดเหอะผมว่าง่ายสุดละ เอ้ย อ๋อขึ้นยากขึ้นเย็น ขึ้นบันไดเอาก็ได้วะ ว่าจะลัดหน่อยก็ไม่ได้เลย เออนั่นไงบอสเจเรมี่เกิดพอดีโชคดีมากเลย ก็บอสเจเรมี่นะครับก็เวลแปดร้อยห้าสิบนะครับ นะฮะ โอเค ผมจะใช้แบ็คเล็กตีเลยนะผมก็จะ เอ่อใช้ผมพ้าไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ ผมให้ดูหน้ามันเมื่อกี้นี่คนเห็นไหมครับหน้ามันเดี๋ยวผมเปิด พี วี พี ก่อน ไอ้ตรงที่ พี วี พี มันบังหน้าจอนะครับ นี่นะครับ ผมได้ เอ่อ ขาดำแบบเป็นไฟสองข้างแล้วนะเออ เนี่ยขาไฟสองข้างเลยเนี่ยแล้วก็เตะอย่างนี้เลยนะครับสเต็ปผมก็อย่างนี้แหละไม่เหมือนคนอื่นนะครับ อาจจะเล่นขัดใจท่านผู้ชมหน่อยก็ ขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> ผมก็เล่นอย่างนี้แหละฮะโอเคเตะไปเตะไปจะครึ่งหลอดนะไอ้นี่เนี่ย ง่ายๆนะครับตีว่าตอนนี้ แต่ก็ลบ skill มันหน่อยก็ได้นะครับ นี่นี่เตะเตะเตะนี่ ก็เตะไปเลยอย่างนี้นี่ไง นะฮะ โอ้โรงงานจะเปิดอีกโอเค ผมว่าผมจะไม่เร่งความเร็วตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยวพนัน โอ้มันตีแป๊บเดียวอ่ะดูดิ เออพระเนี่ยมันฟาร์มง่ายนะครับนี่ยืนตีอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเนี่ยจุกไปจุกมา แต่อย่าเข้าไปลึกมากนะครับ ไม่พระมันตีไกลได้นะครับโอ้โห Dark Step ผม mastery up เลยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โอเคนะครับเดี๋ยว ผมพาไปตีโรงงานนะครับผมนะโรงงานโดยพอดีนะครับ โอเค อีกห้า minute ไปไปตีโรงงานกันเลยอ่าโอเคนะครับผมเฮ้ยยังไม่มีใครมาโรงงานเลยเนี่ย อ๋อเขากำลังมาอุ้ยนั่นไงชื่อสีฟ้ามาแล้วนะ โอเคผมว่าผมโดนฆ่าแน่เลยว่ะ ไม่เป็นไรนะครับผมก็มาตีโรงงานนะครับ ถ้าเราตีโรงงานเรา damage เยอะที่สุดเนี่ยมันก็จะให้ผลปีศาจนะครับผมนะถ้าเราใช้อะไรตีโรงงานเนี่ย มันก็จะ up mastery มันก็จะเพิ่ม mastery ด้วยนะครับนะ ผมมีผลมังกรด้วยคนนี้ นะฮะ ก็ถ้าใครแบบ damage เยอะที่สุดมันก็จะได้ผลปีศาจมานะครับผม อุ้ยโดนฆ่าตายนะหนึ่ง เออโอเค ปิด พี วี พี นะครับ โอเค พี วี พี ปิดละ เราไปใหม่ก็ได้นะครับ โรงงานอยู่ใกล้ๆนะผมนะ นี่เดี๋ยวผมใส่อันนี้ก่อนหมวกซานต้า ผมก็ยังใส่หมวกซานต้าอยู่นะ ตั้งแต่ โอ้ นานละหมวกซานต้าเนี่ย นี่นะครับ ออกมาทางขวานะครับ โรงงานก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ เผื่อใครไม่รู้นะ เผื่อใครมาโลกใหม่แรกๆนะครับ
เฮ้ยโรงงานอยู่ไหนวะ
นะครับ เออเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาตีกันได้นะครับผม มันจะมีคำว่า Factory ขึ้นก็ คือย้อนไปดูได้นะครับ ย้อนไปดูคลิปได้ นะฮะ นี่ตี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 ไปเลย โอ้ยตกตก ทำไมชอบตกวันนี้อ่ะ โอ้โห ผลมังกรนี่ ถ้าอันตินี่แหลกมาก โอเคนะครับ ตีโรงงานไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆเลย นี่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  ผม damage เข้าไปวันนี้ทำไมไม่ได้ยินเสียง damage เลยวะ โอเคแล้วผมถึงจะได้หรือไม่ได้ก็ช่างมันละกันนะครับ ก็ แค่มาตีให้ดูนะครับว่าตีโรงงานแล้วมันได้อะไรนะ โอเค ไม่ไงโรงงานจบแล้ว ไหนใครได้ผลอะไร เดี๋ยวกลับไปคาเฟ่ก่อน ใครได้ผลเนี่ย โอ้ผลพาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนก็นิยม คน คนก็นิยมใช้ผลพาเยอะเหมือนกัน ผมอาจจะพูดผิดบ่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะ ไหนอ่ะ ใครได้ผลอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ มีคนเอาผลออกมาเออ คนไหนได้อ่ะ อะไรเนี่ยไหน ยังไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยนะครับ คนไหนได้ครับเนี่ย เขาน่าจะมีคนได้อยู่นะครับ แต่เขาคงเก็บไว้นะครับ ไม่เอาออกมาให้ดูนะครับ นะฮะ โอเค ผมว่าคลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวปิด พี วี พี ก่อน เออเดี๋ยวเปิด พี วี พี ก่อนไม่ใช่ปิด เออเหรอ ผมเริ่มไปแล้วเนี่ย สมอง <laughs> ผมเริ่มไปแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวปิดคลิปกันเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะทยอยอัปเดตไปทีละคลิปทีละคลิปนะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม นะฮะ ก็ขอบคุณมากๆ ไม่ได้ลงคลิป Blox Fruits นานเลยนะครับ ก็คลิปล่าสุดก็เป็นคลิปไปบอสนะครับผมนะ รวมความฮาที่ผมไปแบบ เม้นใส่ stream เขาอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าฮาหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้ๆคือตัดนานมากนะครับ นะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye จ้า ยาฮูไปฟาร์มต่อดีกว่า